สวัสดีทุกคนครับวันนี้มาชมเกมระหว่างเยอรมันและฮังการีไฮคาแวตมาเข้าสู่สนามภาพบรรยากาศในสนามนะเนี่ยในห้องเตรียมตัวแต่งตัว ทั้งทีมเหย้าและทีมเยือน สนามนี้เป็นสนามของสตุ๊ตการ์ทนะ นักเตะก็เริ่มทยอยเข้าสู่สนาม นี่เป็นบรรยากาศในอุโมงค์ นี่โค้ชเยอรมันนะครับ รู้สึกว่าเด็กมากเลย นี่ภาพการซ้อม นี่ผู้เล่นยากจังมองครับ โคนี่คิมมิดตัวคอเป็นแบ็คแบ็คที่บุกได้ มีมือเซล่าเด่นแน่นอนครับคนนี้โซบอสไลน์ก็มาจากลิเวอร์พูลครับ เดวิสไลน์ตัวนี้ก็เก่งครับ นี่เป็นสถิติของการเจอของทั้งสองครับระหว่างเยอรมันและฮังการีนี่เป็นตารางคะแนนเยอรมันอยู่ที่หนึ่งฮังการีอยู่ที่สาม นี่เป็นภาพมุมสูงนะครับ แฟนบอลเข้ามาเนืองแน่นเลยครับเต็มสนามเลย วันนี้ฮังการีมาในชุดสีขาวมาลุ้นครับเพราะปกติเยอรมันก็ใส่ชุดสีขาวเหมือนกันมาลุ้นเยอรมันใส่ชุดสีอะไรครับวันนี้เป็นบรรยากาศพิธีการเปิดนะครับ สนามเนี่ยนะชื่อสนามออกไปแล้วเป็นสนามทีมเหย้าของสตุ๊ตการ์ทนะครับในอุโมงค์ครับเตรียมตัวอยู่ในอุโมงค์เตรียมตัวลงสนามครับไคฮาแวร์ตครับนักเตะอาร์เซนอลครับผมแนะนำเลยครับคนนี้ การยืนข้างหน้านะครับ แล้วก็ให้คนอัญเชิญบอลก็คือผู้สาวน้อยคนนี้ครับฮาแวร์ตจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าผมเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับเอาครับ เขาถือบอลลงสนามสนามครับโอ้แฟนบอล สวยงามครับแฟนบอลเยอรมันเป็นภาพบรรยากาศการยืนเข้าแถวเตรียมตัวร้องเพลงชาติครับ เริ่มจากเพลงชาติฮังการีครับร้องเพลงชาติเพลงชาติครับขออนุญาตสงบนิ่งเพื่อเป็นเกียรติให้แก่ทีมชาติฮังการีด้วยนะครับ แฟนบอลก็อยู่ต้องชาติเต็มที่ครับนี่เป็นโค้ชของฮังการีครับมาจากอิตาลีรู้สึก ร้องเสร็จก็ตบมือตามปกติครับขออภัยเรื่องภาพเบลอด้วยนะครับ มาฟังทีมเองทีมชาติเยอรมันบ้างครับ ก็จะแคปที่เฮแวตเยอะหน่อยนะครับขอเงียบเป็น ปีที่เกียรติด้วยครับทีมชาติเยอรมันด้วยนะครับ นี่เป็นโค้ชเขาร้องเพลงชาติจนโอ้โห อย่างตั้งใจนะครับ แฟนบอลแฟนบอลก็เต็มที่ครับ ร้องเสร็จก็ตบมือเลยครับคนคนนำตามน่าจะรูดิเกอร์นะครับ นี่เป็นเหล่าผู้บริหารนะครับผมจำไม่ได้มีใครบ้างเริ่มจับมือครับเดินจับมือทั้งกรรมการและนักเตะสองฝั่งครับ นี่เป็นภาพมุมสูงก่อนเริ่มเกมนะครับ เยอรมันนะครับนำโค้ช และนักเตะตามนี้เลยครับ อ่านไม่ทันครับแต่นำโดยไคฮาเวิร์ดแน่นอนกรรมการมาจากเนเธอร์แลนด์นะครับ และมีคนมาจากอังกฤษนะครับกรรมการ วี อาร์ ดูฝั่ง ฮังการีมั้งครับโค้ชมาจากอิตาลีนะครับแล้วก็รายชื่อนะก็นำทัพมาโดยโซบอสไลน์นะครับที่กับนักเตะหล่อๆได้นะครับสาวๆ ภาพประกอบออกมุมสูงอีกแล้ว ครับเยอรมันมาในชุดสีชมพูนะครับวันนี้ชุดสามบวกเยอรมันการีชุดสีขาวฮังการีได้เคลียร์ก่อนจากซ้ายไปขวา เอาครับนาทีแรกนายนอยเออร์ก็โดน ต้องต้องออกแรงเซฟแล้วครับ เอาแล้วครับคราวนี้โค้ชได้บุกแล้ว จ่ายพลาดครับนิดเดียวครับติดนิดหนึ่ง เอาแล้ว ฮังการีนี่เล่นไม่กลัวเลยนะครับสี่นาทีแรกก็ผัดกันบุกเลยครับแต่ว่าเป็นฮังการีที่น่ากลัวกว่าเอาช็อตนี้เยอรมันได้ทุ่มครับ โอ้ฮังการีมาอีกแล้วครับมาโอ้โห ได้แหลกแรงเซฟแน่นอนครับนอยเออร์ครับโอ้โห สีนี้โซบอสไลน์ใช่ไหมครับโอ้โหจำได้ครับโซบอสไลน์เมื่อคืนเด่นมากเลยครับ คราวนี้มาดูโอกาสของเยอรมันบ้างครับโทนี่โค้ชได้ยิงครับโอ้ติดบล็อกนี่เอง โดนใบเหลืองไปครับชื่อโค้ชทั้งสองฝั่งนะครับตามนี้เลย สิบนาทีผ่านไปครับเยอรมันบุกเยอะก็จริงครับแต่ฮังการีได้ได้โอกาสสวนที่น่ากลัวกว่าครับ มาแล้วนะครับนาทีที่สิบเอ็ดครับให้ฮาแวร์ตพักบอลครับเป้าหมายของการโยนบอลให้ครับฮาแวร์ตได้เตะมุมครับ โอ้เยอรมันโดนสวนนะครับฮังการีสวนแล้วเปิดมาย้อนเอาติดบล็อกเอาเติบค่าอย่างนี้เอาเติบฮังการียังได้บุกครับเอายิงไม่ได้ครับการตัดเกมเกิดขึ้นครับแต่ก็ไม่ได้มีเลยมากครับแต่ว่าหยุดนิดหน่อยครับนาทีที่สิบเจ็ด สิบแปดเข้าไปแล้ว เอาครับเยอรมันได้ครองบอลได้ขึงใส่บ้างแล้วครับจากที่เอาฮังการี สวนมาหลายช็อตแล้วตัวนี้โค้ชที่เป็นทุกอย่างของทีมจริงๆครับโอ้วิ่งยิงทั้งบิงทั้งเปิดครับ ส่งให้มุยซ่าด้วยครับโอ้โหมุยเซล่าครับไม่ใช่มุยซ่าครับคุยในการชิงกันครับโอ้ยยิงครับโอ้ล้ำหน้าครับหรือเปล่าครับช็อตนี้ มีการเช็ค วี อาร์ เกิดขึ้นนะครับ ต้องดูครับต้องดูว่าล้ำหน้าหรือเปล่าครับ เช็คเรียบร้อยครับเช็คเรียบร้อยแล้วครับน่าจะได้นะครับช็อตนี้โอ้โหกราฟิกขึ้น จับภาพไม่ทันเลยการมาท่าเกิดขึ้นนะครับเจ็บทั้งสองฝั่งเลยนะครับ โดนไปเหลืองไปนะครับ นี่คุณประกันเด่นจริงๆครับนาทีที่แบบเขายิงเขายิงติดบล็อกนะครับผมจับภาพไม่ทันครับ มาเลื่อนมาถึงนาทีที่ห้ายี่หกเข้าไปแล้ว มันจะเป็นเป่าฟาวนะครับกำลังจับจะกำลังเช็คอยู่ครับฮังการีได้ฟรีคิกโอ้โหยิงครับโอ้นอยเออร์ต้องออกแรงเซฟนะครับช็อตนี้โอ้โห สองเป็นในโคเยอรมันมือหนึ่งจริงๆครับ มิเซล่านี่คนเด่นจริงๆครับ ตัวบอสไลน์ก็อีกคนครับที่เป็นคนที่เด่นจริงๆของทีมชาติฮังการีนี่เลยครับแต่ตีตีคนนี้เอาหลังทาครับเป็นกองหลังจากเลเวอร์คูเซ่นนะครับ เข้านาทีสามสิบเข้าไปแล้วนี่ครับมาดูได้ชื่อจริงๆครับคือมูเซล่านั่นแหละครับ ที่ที่สามสิบเอ็ดเยอรมันบุกครับคือตีขึ้นแล้ว ตามนี้เลยครับ นาทีสามสิบห้าโอ้โหยังเป็นเยอรมันบุกเรื่อยๆนะครับในชุดสีชมพูบุกมาได้เตะมุมด้วยครับช็อตนี้ แปลว่าติดโซบอสไลน์เลยว่าครับโอ้โหไปวันฮังการี เริ่มเริ่มเหนื่อยแล้วครับโอ้โหเยอรมันได้เตะมุมเรื่อยๆครับเข้าปลาเข้าที่หกแล้ว เอามันเอาเปลี่ยนเปลี่ยนฝั่งครับไม่ได้รับได้ โอ้เกมทีมไปเรื่อยๆครับจนถึงนาทีที่สี่ห้าจะทดเจ็ดนาทีเอาเวลาชูบ้านแล้วสองนาทีครับ โอ้มีการฟาวล์ช่วงนึงหรือเปล่าครับ เอาฮังการีได้บุกอีกแล้วครับโอ้โหนอยเออร์รู้สึกว่างานจะชุกชุมนะครับเกมนี้ โอโลโก้ขึ้นบังกรรมการเลยเต็มๆนี่ครับมาดูช็อตฟรีคิกครับ โอ้โหนอยเออร์แรงเซฟอีกแล้ว มีการเช็คเกิดขึ้นครับว่าโดนแฮนด์บอลหรือเปล่าหรืออะไรครับ เช็คแล้วครับ สรุป ไม่ได้ครับเยอรมันยังนำอยู่หนึ่งศูนย์ครับจบครึ่งแรกไปครับเยอรมันนำอยู่หนึ่งศูนย์โดยมูเซล่าครับนาทีที่ยี่สิบสองนะครับนี่เป็นบรรยากาศในอุโมงค์ก่อนเริ่มครึ่งหลัง ตั้งแต่เข้าสู่อุโมงค์แล้วก็เตรียมตัวเข้าสู่สนามกัน เรียมมาเชื่อมพูนะรอบนี้ได้เคลียร์ก่อน ใช่ เยอรมันนำอยู่หนึ่งลูกจากมูเซล่านะครับนาทียี่สิบสองสี่หก อือหือ อาเตะผม โดน มีคนสกัดทิ้ง โทนี่โค้ชรับจบนะเกมนี้ทำทุกอย่างจริงๆเป็นทุกอย่างให้ทีมโดยโค้ชเพิ่งกลับมาอยู่ในทีมได้ ไม่กี่ปีไม่กี่เดือนแต่ว่าไฮฮาวเทีมนี้เงียบหน่อยครับนาทีห้าสิบเข้าไปแล้ว ห้าสอง โอ้โหยังได้บุกอยู่นะครับ ครึ่งหลังเยอรมันเหมือนดีขึ้นครับฮังการีมีโอกาสเงียบไปเลย บุกไปโอ้ช็อตนี้ติดไลน์เนี่ย ภาพแคปไม่ทันแสดงว่าน่าจะโดนสกัดทิ้งไป นาทีที่ห้าสิบห้าครับนี่ครับขึ้นอีกทีครับมูเซล่าครับโอเคห้าสิบเจ็ดเข้าไปแล้ว โอ้ฮาเวดโดเบตออกครับเอาเปลี่ยนออกเพราะว่าครับเอาซานี่ลงกับอันนี้ครับ เบอร์เก้าครับเป็นกองหน้าอีกคนไปฟังเพลงกันต่อแล้วครับผม ผู้ที่รับชมนะครับผมครับ จบเกมกันไปครับเยอรมันยิงเพิ่มได้ครับจากคุณเดียวกันครับคะแนนครับเยอรมันมีหกแต้มครับน่าจะเข้ารอบแน่นอนครับแล้วก็แต่ฮังการีนี่ก็ต้องลุ้นที่สามที่ดีที่สุดนะครับถ้าอยากเข้ารอบ